อ๋อเหยียบเบรกคันเร่งตรงนี้ เฮ้ยขาแบบยืดตรงมากเลยอ่ะ โหเหมือนเดินขับเลยอ่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ ตอนนี้นะคะลี่ก็ยังอยู่ที่งาน Motor Show นะคะ 2021 เนาะก็มาอยู่ที่หน้าบูธสมาคมวิศวกรรมยานยนต์ไทยนะคะ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีอะไรนะเนี่ย มีรถแข่งด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปถามน้องๆข้างในบูธกันเลยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้ ที่บูธนี้คืออะไรคะเนี่ยมีรถแข่งจอดอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นบูธของนักศึกษานะครับหรือเรียกอย่างว่า Formula Student นะครับก็เหมือนจัดแข่งรถ Formula ให้นักศึกษาทำแข่งกันเองในประเทศนะครับ
อ๋อ อันนี้คือแข่งกันในประเทศ
แข่งกันในประเทศอะ
เป็นระดับมหาลัย
ระดับมหาลัยฮะทำกันเอง
อันนี้คือเราอยู่แบบเรียนสาขาอะไรยังไงคะถึงได้ทำอันนี้
อ๋อผมเรียนวิศวะยานยนต์นะ
อ๋อ ต้องเรียนวิศวะยานยนต์ใช่ไหมคะ
ครับถึงไม่เรียนวิศวะยานยนต์ก็เข้ามาทำได้นะ
อ๋อ แล้วอันนี้คือมันเป็นโครงการของมหาลัยหรือไงคะเนี่ย
อ๋อมันเป็นของทางสมาคมครับเขาจัดขึ้นให้เด็กมาแข่งขัน
อ๋อ
รถกันนะ
แล้วที่บอกว่าตอนนั้นเห็นอะไรนะปีระดับโลกด้วยเหรอ
มีแข่งและในประเทศญี่ปุ่นนะถ้าสมมติได้ที่หนึ่งเขาก็จะให้งบไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะ
อ๋อ คือเราแข่งกันในประเทศก่อน ใครชนะเราก็อาจจะไปญี่ปุ่นต่อ
ครับผม ครับผมไปแข่งที่ญี่ปุ่นใช่
ใช่ไหม แล้วคันนี้ยังไงคะ เห็นว่าได้รับรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ
ครับผม
ยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็ได้แข่งขันช่วงปีที่แล้วตอนต้นปีนะครับ ก็ได้เป็น ชิงชนะเลิศ ที่หนึ่งของ EV ระดับประเทศไทยครับ
โอ้ นี่เขาวิ่งความเร็วยังไงคะ เท่าไหร่คะ
ความเร็วเฉลี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละ station ครับ ก็มี station skid pad acceleration ก็เป็นทางตรง แล้วก็เป็น autocross นะครับ ซึ่งการแข่งขันนี้จะไม่ใช่แค่มีการแข่งขันอย่างเดียวก็มีการเก็บคะแนนจากการ Present Design ครับ แล้วก็มี Business เหมือนว่าเราทำรถมาเราสามารถขายยังไงราคาเท่าไหร่ ราคา cost เท่าไหร่ครับ แล้วก็มีการ Present Design ว่ารถเรามีจุดเด่นจุดด้อยยังไง ทำยังไง แล้วก็ มันก็การแข่งขันก็จะมีคะแนนครับ ก็คือที่มาถึงที่หนึ่งก็มาจากคะแนนต่างๆ ไม่ใช่แค่การแข่งขันอย่างเดียวครับ
แล้วอย่างคันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
คันนี้ถ้าเกิดตีราคาก็ราคา1 ล้านประมาณล้านขึ้นครับ
ล้านขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จุดเด่นของเรามีอะไรทำไมถึงได้ที่หนึ่ง
จุดเด่นก็คือมันจะแตกต่างจากรถของคันอื่นที่แข่งใน ประเทศไทยก็คือเราจะเป็น structure ก็จะเป็น full monocoque ครับ ก็คือเป็น วัสดุ structure เป็น composite ครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ
คาร์บอนไฟเบอร์
มันก็จะทำให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแล้วแข็งแรงมากกว่าพวกรถ space frame พวกนี้ครับ
ก็เลยทำความเร็วได้เพิ่มเนาะเพราะมันเบา
ใช่แล้วก็มีกับพวก full body aero คือมีระบบ aerodynamic เหมือน F1 นะครับ คือเพิ่มประสิทธิภาพแรงกดของรถ
อันนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วย
มีระบบไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เป็น high volt 600 โวลต์ครับ
ค่ะ
ตามกฎก็คือรถที่เราทำมานะครับ มันจะมีกฎของสมาคมว่ากำหนดว่าต้องใช้ไฟได้แค่นี้ 600 โวลต์นี้ไม่เกินขนาดนี้ แล้วก็มีกำหนดพวกระยะรถห้ามยาวขนาดนี้กว้างยาวสูง มีขนาดกฎ safety ว่ารถเราต้องมี safety ว่าตรวจสอบว่าไฟห้ามลงโคลง ระบบว่ารถเวลาเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะตัดไฟมีระบบ safety ต่างหากครับเพื่อความปลอดภัยของนักขับด้วยครับ
อันนี้ใช้แบตเตอรี่อะไรอะคะ
เป็นลิเธียมครับ
ลิเธียมเนาะ
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นคันต่อไปล่ะคะพอแนะนำได้ไหม
คันต่อไปก็ได้ครับคันนี้ก็เป็นมหาลัยที่ร่วมแข่งขันเหมือนกันก็เป็นทีมเกษตรครับ แต่คันนี้จะเป็นสันดาปภายในหรือเป็น engine นะครับ ก็เป็นที่หนึ่งของประเทศเหมือนกันใน engine ส่วนของทีมผมจะเป็นที่หนึ่งของ EV ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำมัน
ใช่ครับ
นะคะอันนี้เป็น EV ก็เป็นไฟฟ้าเนาะแล้วอย่างคันนู้นล่ะคะเป็นอะไรคะน่ารักมากเลยเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ คันนู้นน่าจะเป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติของสำนักงานที่วิจัยของจุฬาครับ
อ๋อ
เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็น AI คือขับเคลื่อนด้วยตัวเองครับ
ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลอง
ใช่ครับ
วิ่งเฉพาะในมหาลัย
ใช่ครับ
เนาะโอเคก็ถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมาเยี่ยมเยียนน้องๆที่บูธก็ได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมไทยนะคะแล้วก็ผลงานของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยด้วยเก่งมากๆเลยนะได้ถ้วยรางวัลด้วยนะคะ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อเหยียบเบรกมันแน่นเลยเฮ้ยขาแบบยืดตรงมากเลยอ่ะโหเหมือนนอนขับเลยอ่ะเฮ้ยแต่คงต้องแบบมี safety อะเนาะใช่ไหมเขาก็จะมี belt
มี belt มีอะไร
โอ้ความรู้สึกครั้งแรกในชีวิตได้นั่งรถแข่ง <laughs> สวัสดีค่ะก็จะรถแข่งที่ลงยากเนาะ
ตอนลุกออกจากรถนะคะ น้องๆเขาก็บอกว่าต้องออกภายใน 5 วินาทีนะคะ ลี่ก็เลยฮะงงเลย ก็คือว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เราก็ต้องรีบนะคะ แหมกว่าจะแกะเบลต์อีกอะ ลี่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝนนะคะ